สวัสดีครับ ช่องพาย love มาแล้วครับ วันนี้เรามาปลูกหญ้าให้ลูกชายกับลูกสาวนะคะ เอาซื้อพญาเกกซื้อ หมวกว่าใส่หนาดำปีปี อ้าว ปลูกหญ้า ปลูกหญ้าไว้ให้ลูกชาย ปลูกหญ้าไว้ตะขายหญ้าซื้อกล้วยให้ลูกกินแม่นบ่พ่อใหญ่เกก เอามาแม่ย่ามาซอยปลูกเถอะแม่ มานั่งอยู่เฮือนเฮ็ดหยังมาเขามาซอยปลูก เออมาเศร้าไข่เลยมา เออ ปลูกไปเลย <laughs> ปลูกหญ้าเอออันนี้ของเราก็งามแล้ว ปลูกไว้ปลูกไว้ซ้ำนี่บ่พอกินดอก บ่พอใช้เลยดอกนี่ ไว้ถ้าเอาไปแลกกล้วยเพิ่น พันหญ้าเรา พันหญ้าเฮา ล็อกนี่อีแดงต้อยรถหนึ่งก็คือสิพ่ออยู่ดอก โอ้พอแล้วก็ลงไปก่อน หยุมใส่หยุมใส่อย่างเดียว เพิ่นยกล่องไว้ให้ ยกล่องไว้ให้แล้ว หยุมใส่หยุมใส่อย่างเดียวเฮา ป่าหญ้าชาย love ชาย love แม่พิมพ์ นะคะป่าหญ้า สิหาอัน หญ้านี่ไปหาแลกกล้วยไว้ลูกชายกินก่อนโอ้ยลูกชายขาดของหวาน แต่ว่า หญ้านี่พอได้กินอยู่ แต่ว่าของหวานนี่อยากอึดแน่ แม่ขายกับพ่อสิเลี้ยงลูกอ้วน บ่แม่นว่าเลี้ยงลูกบ่ใหญ่เด้ ลูกบ่อ้วน กล้วยเรายังไม่แตกหน่อเลย กล้วยตานี่ กล้วยตานีของเรา เสียมาปลูกอีกอยู่หมองนี้ปลูกให้มันเต็มเลย รอดแรงได้นี่รอดแรง ต้นกล้วยเฮารอดแรงนะคะ ฟางนี้เราก็จะปลูกนะคะ อ่าหลังจากที่ปลูกแล้วเฮาก็เสียเอาฟางนี่ปก คุมหญ้าไปในตัวนะคะคุมหญ้าไปในตัวเพราะว่า นี่เฮาก็คุมหญ้า เราเราปกฟางเอาเฟี้ยงปกด้วยค่ะเอาเฟี้ยงปก นะคะ อีแดงต่อยเฮา อีแดงโสตาย สู้สู้ เบิงไปเบิง ไปเบิงปลากล้วยเฮาจักหน่อยก่อน อีแดงสู้สู้ สู้อยู่แล้วล่ะอีแดงว่าบ่ย่านดอก ภาษาทำเฮ็ดเบียกนี่เนาะ แดงต่อยว่า หญ้าของเรา ตรงนี้เราว่าเราเฮาก็สิปลูกอีก ที่ว่างตรงนี้เราก็จะปลูกเพิ่มเติมอีกนะคะ นี่เราก็จะปลูกเพิ่มเติมอีก นี่ พันหญ้าใส่เลยอุ้ยมันมีล่มแล้วตัวนี้ อุ้ยมันมีล่มตัวนี้ มันต้องตัดออกแล้วนี่ล่มแล้วนี่ ล้มแล้วนี่พันหญ้าตรงนี้ได้แล้วนี่ ตรงนี้ไว้เป็นพันหญ้า พันได้แล้วตรงนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดก่อน อุ้ยอ้อยเฮาก็งามแท้ อ้อยงามงาม กล้วยตานี่โอ้ย กี่หวีนี่กี่หวีนี่ กล้วยตานีปลายหวีตรง กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว ก็จะขยายพันธุ์กล้วยตานี ขยายพันธุ์กล้วยตานีเถียงหน้าหน่อยไม่ใหญ่ไผ่มา สามเขาได้นี่ ลบแดดลบฝน เถียงหน้าหน่อยเดี๋ยวก็สิมา บรรยากาศ ป่าอ้อยชาย love อุ้ยลมเรา ท้วงแค่ถุงถ่วมหัวนี่ก็ลมเรา หญ้าไว้ ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์ต่อไปนะคะ ไว้ทำพันธุ์ไว้ทำพันธุ์ เดี๋ยวจะปลูกหญ้าช่วยกัน อีแดงอีแดงต่อยดากลอกบ่ลอกตาดากเด้อหนากะลอกดอกที่นี่ สู้สู้อีละ ย่ำเฮ็ดเวียก เดี๋ยวหนาหนาวแม่สิอาบน้ำให้ อาบเทีเดียวโลด เอาให้กำลังใจพ่อใหญ่เจก เมื่อยคือเก่านี่ สู้
เจ้ามีแตะเมื่อย
โอ้เห็นหน้าข่อยบ่แหงตะเมื่อยข่อยบ่ได้ฉีดน้ำหอมแล้ววะ บ้า หน้าบ่ขาวบ่จังแนมเห็นหน้าละเมื่อย สู้สู้สู้เพื่อลูกชายขาหน้าเจ้า เออเลี้ยงสร้างยังได้กินจนว่าขาหน้าจนเทินบ้านเมืองเขาเลี้ยงพี่ตูพี่ตุ้ย เจ้าของเรามีแต่ขา ไปค้นแขกกับขายางขาต่อกันต้องเหล่งต้องเหล่งอยู่ คอยว่าใหญ่เป็นบ่าวนี่เจ้าสิบ่ได้ขึ้นลิฟต์สิ โอ้ย ดินติดเกิบเกิบติดบูด ดินเหนียว ดินติดบูด เอาแล้ว เราวางเราจะเล่นแบบ ว่างไปนั่ม ย้ายไปนั่มเลยนะคะบ่เฮาบ่ต้องแบกไปเดี๋ยว มันสิได้เก็บขึ้นคืนนะคะ มันสิได้เก็บขึ้นคืน เฮาสิว่างไปนั่ม ย้ายไปนำเลยนะคะ นี่ ภาพบรรยากาศป่าหญ้าของชาย love พ่อกับแม่เฮ็ดไว้นะคะเฮ็ดไว้ให้ลูกชาย กับลูกสาว แม่พิมพ์ ทำไว้ให้ลูกสาวลูกชาย หากินบ่ค่อยหมานแต่เฮ็ดงานบ่เกียงเด้อครับ พ่อใหญ่เกกว่า ไปใส่ใส่เบ็ดใส่หม่องก็ได้แค่ปิ้ง แค่ปนข้าเจ้าจนได้ขายเนาะเจ้าของได้ปิ้งกับปน หรือพันยาเกรดเอ พันยาเกรดเอนะคะ พัน
เลยพันหญ้าเราเยอะ
พันยาเฮาบ่อึดแม่นบ่ สนใจติดต่อได้บ่นี่ สนใจติดต่อได้พ่อใหญ่เจกว่า สนใจพันยาติดต่อได้นะคะ สนใจพันยาของเรานะคะสนใจพันยาชาย love ติดต่อได้นะครับพอได้ค่ากล้วยค่าขนม อันน้องเกลือแน่ค่ากล้วยชาย love ก็แม่พิมพ์กับค่าขนมน้องเกลือ ฮะ มื้อนี้ มื้อนี้เป็นหยัง โอ้วันนี้เขาจะเปิดร้าน วันนี้เราก็จะเปิดร้านเหมือนเดิมผมจะมีอันผู้ใหญ่ใจดีแวะบ่นอ โอ้ย
กล้วยหลายมือ
โอ้เบาบาปลูกข่อยหลายข่อยก็ได้กินอยู่ดอกข่อยขายบ่หมดข่อยจงไว้ลูกข่อยกินตัวเนาะ บ่มีคนซื้อเนาะข่อยก็ไว้ให้ลูกข่อยกินมื้อละน้อยละน้อย วันนี้ข่อยก็ตกทุนไปหาซื้อมาไว้สตอทุนอีก ขายได้ก็เออขายแน่ขายบ่ได้ก็ ไว้ให้ลูกข่อยกินคือเก่าแต่ข่อยสิเอาถิ่มได้จังไดเนาะอืม อย่าลืมมาเป็นกำลังใจให้ love กับแม่พิมพ์นะคะผลไม้ออนไลน์ของเราทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะคะช่วงบ่ายสามโมงเป็นต้นไปอย่าลืมให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์หยอดตะกร้าเป็นกำลังใจให้ love กับแม่ได้นะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม